See your mom told you about this side. It could get ugly. I'm just a boy from the east side. Do you love me? Your mom told you about this side. It could get ugly. I'm just a boy from the east side. No.
ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นก็คงเป็นฉันที่ต้องลาก่อนก็เธอเลือกคนนั้นก็คงเป็นเขาที่ต้องไปต่อเต็มไปด้วยความปวดร้าวต้องทำยังไงแต่ถึงใจอ่อนพูดไปก็เท่านั้นฉันหมดความหมายไม่มีใครตอบถ้าเขาอยู่ตรงนั้นก็คงเป็นฉันที่ต้องลาก่อนก็เธอเลือกคนนั้นก็คงเป็นเขาที่ต้องไปต่อเต็มไปด้วยความปวดร้าวต้องทำยังไงแต่ถึงใจอ่อนพูดไปก็เท่านั้นฉันหมดความหมายไม่มีใครตอบแต่ใจยังล่องลอยใจพี่ล่องลอยเธอเดินไปกับเขาแล้วบอกกับเราไม่ต้องคอยเฟซไม่ต้อง on IG ไม่ต้อง follow เธอบอกว่าไม่เหงาเธออยู่กับเขาในห้องนอนเธอบอกว่าเธอสบายเธอบอกว่าเขานี่ดีจะตายตอนที่อยู่กับฉันตอนนั้นเธอบอกไม่มีอะไรคำคำนี้มันช้ำที่ใจทำแบบนี้เธอฆ่าฉันให้ตายเธอเคยสัญญาเอาไว้แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นเธอที่ไปแต่ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเจ็บขนาดนี้ปากบอกไม่เป็นไรแต่ว่าในใจก็ยังซีดเหมือนเธอเอามีดมาแทงที่ใจฉันตรงนี้เธอช่วยกันฉันให้ตายแต่เธอจะทำขนาดนี้แต่ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเจ็บขนาดนี้ปากบอกไม่เป็นไรแต่ว่าในใจก็ยังซีดเหมือนเธอเอามีดมาแทงที่ใจฉันตรงนี้เธอช่วยกันฉันให้ตายแต่เธอจะทำขนาดนี้ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นก็คงเป็นฉันที่ต้องลาก่อนก็เธอละคนนั้นก็คงเป็นเขาที่ต้องไปต่อเต็มไปด้วยความปวดร้าวต้องทำยังไงแต่ถึงใจอ่อนพูดไปก็เท่านั้นฉันหมดความหมายไม่มีใครตอบถ้าเขาอยู่ตรงนั้นก็คงเป็นฉันที่ต้องลาก่อนก็เธอละคนนั้นก็คงเป็นเขาที่ต้องไปต่อเต็มไปด้วยความปวดร้าวต้องทำยังไงแต่ถึงใจอ่อนพูดไปก็เท่านั้นฉันหมดความหมายไม่มีใครตอบ